สวัสดีค่ะ เพื่อนๆยังจำได้ใช่ไหมคะ เมื่อคลิปอันเดิมอะค่ะ ที่สอยมะละกออันเก่าที่ใช้มานานแล้วอะค่ะ มันหักค่ะ วันนี้นะคะ คุณตาแอบมาสานที่สอยมะละกออันใหม่ให้ค่ะ ไม่ได้บอกนะคะเนี่ยว่าจะมาสานให้ หายเห็นหายไปนานนะคะ ก็เลยเดินตามมาดู เห็นอยู่ในสวนไผ่อะค่ะกำลังสานที่สอยมะละกออันใหม่ให้ กลัวลูกหลานไม่มีที่สอยมะละกอ เพราะว่าต้นมะละกอมันสูงอะค่ะ ลองมาดูกันนะคะว่าคุณตาสานที่สอยมะละกอเป็นยังไงบ้างอะค่ะ เชิญชมค่ะ เสร็จแล้วค่ะที่สอยมะละกออันใหม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่คุณตาตั้งใจทำ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อะค่ะ เอามาไว้ใช้ในการสอยมะละกอต้นสูงๆนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้นะคะว่าทำยังไงอะค่ะ นี่ค่ะวิธีการใช้ที่สอยมะละกอนะคะ แบบนี้นะคะ